สวัสดีครับพี่น้องผมกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเอง ตะเวนขับลงมาฝนตกพ่อค้าแม่ขายบ่ย่าน ครับสวัสดีครับกับบ่าวมีพาเลาะ เขาจะเลาะไปเรื่อยๆเบิ่งว่า มีผู้มาถาม ว่าคือว่ามาตลาดเนี่ยมื้อแลงเนี่ย พามาแล้ว รับรองว่ามีผีหลอกกันแล้วกัน คันบ่แม่นเจ๊จอยไป โอ้จื้นครับพี่น้องเอ้ยโอ้ยเขาเจ้าขาเบิดส่วนยังอยากยังกินเหลียแม่งทอดอยู่บ่เท่าใดเด้นี่ ฟ้าวมาเอาเบิดก่อนเด้พี่น้องกุ้ง50กันเดาบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะนี่จาน เจ๊หนึ่ง
จ้าจ้า
เจ๊หนึ่งมาวันนี้มีอะไรมานำเหลืออยู่หน่อยๆเด้เพิ่นเอามาเทละ6-70ถุงเหลืออยู่หน่อยๆซ้ำนี่ฟ้าวมา ฟ้าวมา บ่มาช้าหมดอดเสียใจมาตอนตลาดไหว้ตำบักหุ่งแม่ซ้ำอ่างเป็นจังได
คือเก่า
คือเก่าเหมือนเดิม
จังมาเดือกมาดื้นแท้
เพราะก็มาตาศรีสะเกษข่อยกับฟ้าวมาโลดใกล้ตัวละ80ปานได้ฟรีพี่น้องเอ๋ยฟ้าวมาเจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตแล้วจัดให้
อันนี้ตัวละ50
ตัวละ50เอา2ตัว แม่ค้านี่เดี๋ยวโดนพี่น้องอันนี้อยากไปลาบเอง เรามีให้เรามีให้เรามีเครื่องให้เอาไปลาบเองเลยผู้ลงคนมักเผ็ดผู้ลงคนมักสู้รสหลายสู้รสหน่อยผู้ลงคนมักข้าวคั่วหลายเอาไปจัดเอง กบศพละ100คันเดาว่าผิด ฮะ50อุ้ย
50 บาทจ้า
ขึ้นได้หลายแท้พี่น้อง
หลายแล้วเนาะกบจะควงเนี่ย
ถุงละ50บ้าวเกาหลีเจ้าบ่ควรอย่าไปใส่ตุ่มเจ้ามาซื้อเอานี่ ผักขี้เหล็ก เฮาสิไปเรื่อยๆผู้เก็บก็เก็บไป ผู้ขายก็ขายไปพี่น้องเอ๋ยผักนี่บ่เก็บง่ายเนาะครับเนาะเฮาสิเปิดแข่งเซเว่นพี่น้อง เปิด24ชั่วโมงอยู่นี่ละ ข่วยเพิ่น โอ้ฟังหามฝนตกห้ามบ่แม่ค้าเฮา
ตกห้ามจ้า
ตกแห้งบ่ครับ
ตกบักแห้งเลยจ้ะล่มพร้อม
ตกแห้งพร้อมล่มพร้อมอีหยังบุนี่ บวบเหลี่ยมบวบเหลี่ยมคันผู้ใดเหลี่ยมหลายก็บ่ต้องมาซื้อดอกคันผู้ใดบ่ทันมีเหลี่ยมมาซื้อไปกิน บวบเหลี่ยม
3 อย่าง 50เหมือนเดิม
3 อย่าง 50เหมือนเดิมนี่ มายังมื้อแลง โอ้ยผักอันนี้บ้ามีแนะนำต้องเอาไปกินเด้อ คุณค่าทางอาหารคุณประโยชน์ของมันโคตรสุดอ่ะ
ใช่ค่ะ
เยียบบัก นี่เพิ่นเก็บอันนี้เพิ่นก็เก็บแล้วเด้อพี่น้องเด้อคันบ่มาซื้อตอนนี้วันเสาร์หน้าเด้อหมู่เจ้ายังสิได้กินนี่ ต้องมาซื้อตอนนี้ท่านเนาะครับอ้ายเนาะ
คือมาคำเนี่ยมื้อนี้
ผมพอกมาตะส่งสการอยู่ศรีสะเกษครับฟ้าวมาย่านบ่ทันคือหยังนี่ บ่ตกได้แม่ทางพุ่น ถ้าศรีสะเกษแล้วก็มาเรื่อยๆคือว่าตกกูนี่ ครับครับส่งสการมื้อนี้ละ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเนาะแม่สำอางเนาะ
โอเซ
เออ คันเข้าใจเช่นนี้อย่าไปย่านพี่น้องผม แม่นอันว่าความตายนั่นมันเขียนข้อคูบาทอย่างมันเขียนขาถูบาทก้าวพี่น้องผม ถึงข้าวแล้วบ่ยั่งจักคนพี่น้องเอ้ย อยากหยังอยากกินหยังอยากไปไสมาไสไป เจแล่เพิ่นสิมักปิดตลาด เพิ่นมักปิดตลาดเจแล่ของเฮาอันนี้มีลดราคาบ่มีโปรโมชั่นบ่ถามก่อนเฮ้ยจะไปขายมื้อเช้า
ขายเดี๋ยวนี้ล่ะลดลง
จะจัดโปรโมชั่นมา
เช้ามันไม่ดี
จัดโปรมาดูว่าเที่ยวสนใจสิซื้อนี่6ไม้50 40เป็นยังไง เข้าหูวะเข้าโคนหูวะ40บ่เข้า <laughs> บ่ว่าซั่นเอาปลาแดกเก้น้อย ปลาแดกเก้น้อยบักทั่ว ครับผม
50 บาท
สามไม่เอาไป50 บาทสามไม่เอาไป50 บาทเบิดแล้วช้าหมดอดเสียใจสามไม่ปิ้งเขียดอีโมเปี้ยงเขียดอีโมหน้าไปไตเองตะคาไปไตน้ำมันหมอแบดเพิ่นก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
สุดท้ายค่ะสุดท้าย
ฝ้าวมาตอนนี้ยังท่านเนาะส่วนเจล้าน ส่วนเจล้านเหลือศพเดียวซุปบักหนุนของเรา บ่เสียเบิ่งเอา เหลือตะกกของเจน้อยก็ขายถึงนี่อีกแล้ว เอาจะไปไต่ยังไดเขียดอีโมจะคือสิได้คู่มือแท้เจ
แต่เอาอยู่ป้ายางน่ะนะ
เจ้าเลี้ยงอยู่บ่
บ่ผู้ใดสิไปเลี้ยงเขียนหมอ บ่เลี้ยงบ่ได้แล้ว
มีเขียดอีโมมาขายคู่มือมันเกินไปอ่ะพี่น้อง ผู้อื่นบ่ได้เราได้ผู้เดียว
ตาดีนะ
จักไหม
ไม่ให้เลี้ยงซุมื้ออยู่ทงน่ะ
ฮะ
กูไปตลาดกูเห็น
ข่อยไปเฮ็ดคลิปข่อยก็เห็นเจ้าคู่มือเลยเจ้ข่อยสิหลอกเจ้ายักมืออยู่ทำท่าหลอกเจ้าเฮ็ดคอนเทนต์จัด บ่ย่านแล้วข่อยก็เสียอยู่เจ้าบ่ย่าน เจ้ตึง มาซอยว่าซั่นคันข่อยซอยเจ้าข่อยสิบ่ซอยแม่นี่ข่อยสิบ่ซอยแม่ยาเจ้าเจ้าเรียกเอาสิข่อยซื้อไผซื้อเจ้าแม่นบ่ แม่ยายนี่ฟังไว้เจ้าซื้อข่อยบ่ต้องไปซื้อยาข่อยว่าซั่น นี่หยังนี่ เจ้าเฮ็ดหยังกินแซ่บเด้ ข่อยเอาแกงจืดว่ะเจ้าเฮ็ดปลาแหนงหมูแซ่บแล้วข่อยสิเอาแกงจืดว่ะ ใส่ถุงไว้เจ้าสิบ่ลดโปรโมชั่นให้ข่อยเหรอเอาคันข่อยเอา2ถุงเป็นจังได
เอาไหมล่ะ
ให้ข่อยซื้อเจ้าอันนี้ซะบาทข่อยก็จะไปซื้อแม่ยาเจ้าข่อยเว้าเล่นแล้วสิเครียดให้ข่อยแล้วสิบ่เว้านำข่อย
เอานี่ละ
เอาไป อย่าฟ้าวเจ็บอย่าฟ้าวเจ็บเจหนึ่งยังบ่เจ็บเจหนึ่งสิเปิดแชงเซเว่นพี่น้องผมเซเว่นเปิด24ชั่วโมงเจหนึ่งก็เปิด24คือกันหิบฟ้าวมา เจนิด เจนิด เจนิดตลาดไหว้เขาเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะคันตลาดไหว้ยังสิพ่อเล่าเด้อ ทางพี่มีหยัง
พะโล้ ต้มจืด
ต้มจืดแจ่ว
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิไข่พะโล้
ของหวาน
ของหวาน ยังมายังจริงยังเหมือนเดิมคือเก่าผู้บ่าวยโสโก้อีหลีพี่น้องผมอยากเบิ่งคนหน้าตาดีเบิ่งคนยโส ของแท้
เอาไหมเอาเล่าไหม
พ่อดำเล่า บ่าวอ่อย
ครับผม ซูชิกินแรงนี่ครับนี่ครับ
โสดอยู่นี่โสดเบิดบ่ได้ถามอีหลีว่ามีเมียเป็นโสด โสด โสด โสดนี่ก็โสด ผู้บ่าวยโสบ่าวมีบ่เคยเห็นมีผู้ใดมีเมียจักคนพี่น้อง บ่ทันมีเมียจักคน ไปเฮานำมาหาลูกพี่ไงโอ้ฝนเฮาก็ฝนตกเฮาก็เซา
ผมครับ บ่มีเมียครับ
บ่าวยโสบ่าวมีบอกแล้วโสดคู่คน บ่ทันมีเมีย
ไปเอาแน่แล้วแนวกินน่ะ
ครับผม <laughs> สิเรื่องคันเจ้าบ่บอกข่อยข่อยก็เริ่ม ปลาดินได้ต้องเจ้านี่ปลาดินได้ต้องเจ้านี่ จาก200-300ตัวเหลืออยู่สามตัวพี่น้อง โอ้ขายดีว่าตลาดบ้านฝนตกฝนลงบ่เกี่ยวดิขาหมูเป็น 10 ขาก็ยังเหลืออยู่สองขาหนึ่งคันมาว่าท่านหมู่เจ้ามาสิได้กิน เขาเบิดไปใหญ่
เวียบ่ได้มามื้อนี้
โอ้ บ่ได้เอาเขามา ใส่บ่ครับ ฝนตกบ้าวมีกะลีอยู่ฟ้าเฉียบตวงหมดแล้ว ฝนเศร้าฝนนี่ บ้าวมีกะจังมา อิหยัง
เจ๊ปายสิเลี้ยงผลไม้
เจ๊ปายสิเลี้ยงผลไม้ กินแล้วบินได้แน่นอนพี่น้อง
เอาแอปเปิ้ล
เจ๊ปายทั้งที่ ปลาหมึกก็ยังเห็นว่า ปกติเฮามาบ่าย 3 มันสิเต็มเนาะลูกพี่เนาะ เป็นแผงประมาณเป็นพันไม้อะ เอาไปเอามาก็ต้องเบิดคือเก่า บ่เบิดบ่หนี เราบ่หนีอีนี่บ่เบิดก็แล้วกันว่าซั่นเพิ่นว่า ไปเฮา ผู้บ่าวกะถ่าในเด้อ ผู้สาวกะถ่าในเด้อนั่น เอาไปพี่น้อง นี่กับบ่าวยโสนี่ ไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนยโสโสดเนาะครับ
โสดครับ
ข่อยบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์ว่าคนยโสโสด โสดอีหลีเอาหรอนี่ โสดคู่คนพร้อม โสดบ่บ่าวอ้อย บ่ โอ้ <laughs> กันลองว่าโสดดู <laughs> เอ้ย อ้อมสิยัวให้เด็กหน่อยเขาตีกันบาด <laughs> เดี๋ยวเขาไปทางพุ่น เดี๋ยวเขากลับมาเขาไปทางพุ่น เขาไปทางพุ่น เจ๊แจ่มก็บอกคือกันว่าคันเซเว่นบ่ปิดเราก็บ่ปิด ให้มาตลาดสร้างๆ เจ๊ออดก็บอกเหมือนเดิม มื้อเก่าเที่ยงคืนมิดไนท์ต้องพ้อลาว เจ๊ออดคนสวยพี่น้องผม เบิดคู่อย่าง สร้างๆ บ่ โสดเนาะ อาทิตย์หน้าเจอกันพี่น้อง ติดต่อหลังบ้านมาหาบ่าวมีได้มักบ่าวใด
ผัวข่อยนี่นั่น
เอา ก็คือว่าบ่ทันมีเมียซั่นน่ะ เจ๊ออดคือว่าผัวแล้ว จังใดนี่เหรอ นี่ปกติแถวนี่เต็มตลาดเนาะพี่น้องเนาะเต็มแต่ว่าตอนนี้ คุณแม่จากหลายๆถุง30-40ถุง เหลืออยู่5ถุง สมที่แซ่บที่สุดในโลกสมงัวเล่าบ่ลองใหญ่บ้ามีตัวใด มาลอง มาลองจึง มาหอดทางพี่ยังบังขอหลามบอกคุณแม่บาทนี่
ทุนมั่งขาวหลามจ้า
แม่งกะพุ่น20 บาทปานได้ฟรีเดี๋ยวก็เจอคุณแม่มืออื่นนะครับอยู่ที่บ้านโคกกลาง ว้าย เว้ยว้าวตุ้มกะ
ทำไมมาค่ำ
บ่ FC อ่ะเพิ่นอยากเห็นว่าหมูเจ้าบ้ามีขี่คุยอยู่บอกว่าอันแม่ก่อนขายดีร้านนั่นร้านนี่ขายดีแต่ร้านนี่ขนาดเอามาหลายๆยังเบิดเนี่ยความกระเทียม เราเบิ่งเสียนเราว่ายังแม่แต่ตอนเดียว ตัวอยู่ว่านี่ ขายดีเกินบ่เหลือพริกกระเทียมก็ต้องไปเบิกใหม่มื้ออื่น ตายแล้วหมู่เจ้าเที่ยวแต่ศรีสะเกษอยู่นี่ ตลาดไหว้สู้ชีกับเบิดบอกแล้วตลาดของถมอยู่ที่บ้านสร้างตำบลไผ่อำเภอไส้มูลจังหวัดยโสธรพี่น้องโอ้ยหาเอ้ยไฟสีสอด เอา บ้านสร้างตำบลไผ่อำเภอไส้มูลจังหวัดยโสธรมาเจอกันทุกวันเสาร์บ่าย 3เป็นต้นไปเกินว่าสอดแจ้งกันบ่เบิด เกินว่าสอดแจ้งเปิดแจ้งเซเว่นก็แล้วกันตลาด ไปพี่น้องเอา ตามนี่มาอีกแล้ว โอ้ยเนาะเหยียบเนาะอ้อยเจ้านี่ เอาไปพี่น้องผม อ้าวมีเมียแล้วเฝ้าเมียตำบักฮวง เฝ้าเมียตำบักฮวง เอากับบ่เมียก็มาแก้ข้าวที่หรอ เนี่ยเจ้วัดบอกว่าผัวข่อยเจ้านั่นละ บ่แม่นแม่นบ่ครับบ่แม่นเนาะครับเนาะเว้าร่วงหัวมวนกัน นั่นเพิ่นคือเว้าแนวนี้ว่าซั่น <laughs> เอาไปพี่น้องพ้อกันทุกบ่ายวันเสาร์บ่าย 3เป็นต้นไปเนาะพี่น้องเนาะบ่าย 3เป็นต้นไปทุกวันเสาร์อยู่ที่บ้านสร้างตำบลไผ่ไส้มุ่นยโสธรคลิปเดียวไว้ซ้ำนี่ขอบคุณครับสวัสดีครับเฮามาตอนตลาดวายจวด